ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกระบี่อันดามันเพิร์ลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับฮานโอท็อปนะครับอ่าฮานเริ่มไปก็เหลืออีก สามสี่ วันแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็แวะเวียนเข้ามาชมสินค้าของทางร้านเราได้เลย ทางร้านเราได้นำสินค้าดีมีคุณภาพราคาเหมาะสม มาให้ทุกท่านได้เลือกชมดูแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้น้องถ่ายสินค้าบางส่วนของทางร้านให้ชมนะครับนะครับ อ่า นี่ก็เป็นเซาซีอาโกย่าตาเฮตินะครับ ที่นำมาจัดแสดงในฮานนี้ ให้เชื่อได้เลยครับว่าเรานำสินค้าที่ดีมีคุณภาพราคาเหมาะสมของสวยดีไซน์เก๋ทันสมัยครับ มาให้ทุกท่านได้เลือกชมภายในฮานนี้แล้วครับ ถ้ายังไงแวะเวียนเข้ามาได้เลยครับ ร้านเราจะอยู่เสาต้นที่ สี่สิบสอง บูธ L L ยี่สิบ ครับ เดี๋ยวมานำเสนอเส้นนี้กันสักเส้นนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาลองใส่เส้นนี้ให้ชมสักเส้นนะครับ เดี๋ยวให้น้องมาลองใส่เส้นนี้ให้ชมนะครับ อ่า เส้นนี้ครับเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวตรงนี้ได้เลย เส้นนี้เนี่ยดีไซน์ได้เก๋ไก๋มากครับ เดี๋ยวนำเสนอเส้นนี้ก่อนนะครับ เส้นนี้เป็นเซาซีและอาโกย่านะครับเอามาร้อยดีไซน์ เดี๋ยวให้น้องเขาลองใส่ดูนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน อ่า เส้นนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ของทางร้านเราที่คิดแบบออกมาเองนะครับ ถือว่าดีไซน์ได้สวยงามมาก วันนี้ตอนนี้คือเรานำเสนอเส้นนี้ แต่จริงๆแล้วอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมสินค้าชิ้นอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้าของเรานี่มีหลากหลาย นี่แค่เป็นน้ำจิ้มเส้นนี้นะครับ ที่ให้ทุกท่านได้ชมกันกันดูเนี่ยว่าเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นของทางร้านมากใช้มุกเซาซีสีทองและอาโกย่านี่เป็นแค่บางส่วนแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยแวะเวียนกันเข้ามาที่หน้าหน้าบูธได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งบูธเลขที่ แอล แอล ยี่สิบ ครับ เสาต้นที่ สี่สิบสอง หรือว่าถ้ายังไงไปไม่ถูกก็โทรมาตามเบอร์โทรของทางร้านได้เลยครับ หรือว่าทักมาทางเพจได้เลยครับ ทางร้านเรายินดีต้อนรับครับ เราคือมืออาชีพเรื่องไข่มุกครับ ถ้ายังไงแวะเวียนเข้ามาเจอกับพวกเราได้มาทักมาทายกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจครับ สวัสดีครับ